สวัสดีค่ะ นี่คือจะเป็นล้างจมูกนะคะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ น้ำเสียง น้ำเสียงดังเกินก็ไม่ได้ยินนะคะน้ำเสียงดังเกินก็ไม่ได้ยินนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
ปิดน้ำหน่อยอย่าเสียงดังเกิน
ข้างไหนคะข้างไหนคะ
ข้าง เงยหน้า ข้างนี้
เห็นได้ไงขี้มูก
ใช่เห็นขี้มูกต้องล้างขี้มูกให้ออกให้หมดเลย
ข้างนี้ใช่ไหม
อ่าข้างนั้นก็ได้
หนึ่งสองสามอ่า
อืม บีบน้องไก่
ไฟดิง